เอาละหมดเวลาแล้วค่ะ เย้ ไอ
เสร็จสักที
เจ็ดสักที ช่วยส่งกระดาษคำตอบมาจากคนด้านหลังด้วยนะคะ เท่านี้ก็ไม่ต้องกังวลตอนสิ้นปีแล้ว ตอนนี้ก็รอแค่ช่วงปิดเทอมหน้าหนาว
คริสต์มาสและปีใหม่ละ
ของขวัญกับเงินวันปีใหม่ จะช่วยงานบ้านให้เต็มที่ไปเลย <laughs>
ช่วงกอบโกยเงินสินะ
ตอนที่ แปดสิบสอง มาฮิโร่กับค่ำคืนอันเงียบสงบ
คริสต์มาสนี้มาฮิโร่จังมีแผนจะทำอะไรหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวปีนี้เราจะออกไปเที่ยวข้างนอกด้วยกันอีกนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิขี้โกงจังเลยนะโมมิจิอ่าอ่า
อาซาฮิก็บอกว่าจะอยู่ช่วยงานที่บ้านนี่นะ จะให้พาพี่สาวฉันไปด้วยก็ได้นะ
พี่ชายฉันก็อยู่บ้านนะ นี่มันศึกแบบไหนอะเนี่ยแหมแหมขอขัดจังหวะหน่อยนะจ๊ะ งั้นเรามานอนค้างคืนด้วยกันไหมจ๊ะ นานๆทีนะ แถมครั้งนี้เราก็มีนายุจังด้วยนะ โอ้ว้า นั่นก็ดูน่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ในวันคริสต์มาสมันออกจ้าเออมีแผนจะทำอะไรไว้แล้วเหรอจ๊ะ ถ้าไม่อยู่บ้านตอนที่คุณซานต้ามาคงจะรู้สึกผิดแย่เลยล่ะค่ะ
เออ
ไม่หรอกนายยุตัน ที่จริงแล้วน่ะซานต้าไม่อู้
ใช่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ไม่มีอะไรหรอก ไว้ค้างคืนด้วยกันคราวหน้าแล้วกันเนอะ
ใช่ใช่ใช่
หลังจากนั้น
โอยามะซังจะมาปาร์ตี้ด้วยไหมคะ
พี่สาวพวกเราก็จะมาด้วยนะเฮ้ยไม่เป็นไร ร่วมกลุ่มกับผู้หญิงในห้อง แล้วไปคาราโอเกะดีไหมคะ เออ
โอโอยามะ ถ้ามีเวลาว่าง
ว้า อะไรเนี่ย ช่วงเนื้อหอมของเราเล่นไงกัน ทำยังไงดี ถ้าเลือกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไป กลุ่มที่เหลือคงรู้สึกแย่แน่ อืม ไม่หรอกจึงได้หนีจากความเป็นจริง เออ อาโยมาฮิรงโอ้ชิรายุกิ อีเวนต์ช่วงคริสต์มาสใกล้จะมาถึงแล้วล่ะนะ เอ๊ะ ไปตีบอสอีเวนต์ด้วยกันเนอะแม้กระทั่งในนี้ด้วยอ่ะ เอาล่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ ปาร์ตี้คริสต์มาสในโฮมรูมเหรอจ๊ะ ค่ะ จะได้ช่วยเสริมสร้างมิตรภาพของทุกคน โดยให้ปล่อยตัวได้พูดคุยความในใจอย่างพอดีพอเหมาะ แถมจะช่วยให้นักเรียนไม่ทะเลถลายเกินไปหลังเลิกเรียนด้วยค่ะ แต่ว่าคงจะไม่ได้สินะคะ เออ
ฟังดูดีสุดๆไปเลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ งั้นถ้าทำให้คล้ายงานวัฒนธรรมนิดหน่อยล่ะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ที่โรงเรียนฟังเองจ้ะ อืมอืม ช่วยรับหน้าที่จัดเตรียมห้องเรียนในฐานะผู้ดำเนินงานด้วยล่ะ เอ๊ะ อย่าแล้วจู่ๆก็หอบงานมากมายให้ตัวเองซะงั้น แต่จะถอนตัวก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เอ๊ะ น่าสนุกดีนะ
เดี๋ยวพวกเราจะช่วยด้วยอีกแรงนะจ๊ะ และแล้วก็ถึงวันคริสต์มาส บาบา Merry Christmas ถึงจะเป็นงานเทศกาลที่เรียบง่าย แต่ต้องขอบคุณความร่วมมือจากทุกคนจึงได้เป็น ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อืม
กลับมาแล้ว เออ
เอ๊ะ เป็นอะไรคะเนี่ย
พอดีทำอะไรที่เกินกำลังของตัวเองไปหน่อย ฮะได้กลิ่นอะไรหอมหวานด้วยล่ะ
เอ๊ะ คือหนูเพิ่งอบเค้กเอาไว้นะคะ
เค้ก ว้าว อร่อยจัง ไม่มีอะไรดีสู้ที่บ้านแล้วล่ะ
อย่างนั้นก็ขอบคุณนะคะ แล้วไม่มีปาร์ตี้คริสต์มาสกับเพื่อนๆหรอ
เออก็มีมาแล้วล่ะนะ คืนนี้ว่าจะขออยู่เงียบๆสงบสงบดีกว่า อันนี้รับไปสิ
อะไรหรอคะ
ของขวัญขอบคุณสำหรับปีที่แล้วนะ Merry Christmas เซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮ่า ค่ำคืนอันเงียบสงบ และทุกอย่างก็ผ่านมาได้ดี อ๋อเกือบลืมสัญญาที่ให้ไว้ในเกมเลยฮะเนมุจังคือผู้ชนะโปรดติดตามตอนต่อไป โฮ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 ซานต้ามาแล้วจ้า อ่ะซานต้ามีจริงๆด้วยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะกับตอนที่ แปดสิบสอง นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ
นีมูจังเป็นผู้ชนะค่ะ ขอบคุณค่ะ